สวัสดีครับพี่น้องพี่บาทพี่แน่สวัสดีใครโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับเมื่อนี้ผ้าน้องเพลงมาถ่าย เอ็ม วี นะครับผมที่ตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครนะครับพี่น้องอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมพี่น้องนะครับกามาไหว้สักการะร่ำบวงสรวงพร้อมถ่าย เอ็ม วี อ่ารอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมนะครับพี่น้อง เพลงใหม่ featuring กับคุณแม่จินตหราพูนลาภนะฮะเมื่อนี้นายห่างกันมาคุ้ม คุ้มเชิงเหมือนเดิมเออมาคุ้มเชิงเหมือนเดิมนางรำห้าพันคนเยอะมากนะครับผมรอติดตามว่าวันนี้เป็นไงแต่ว่าอากาศร้อนเจ็ดเพลงรวดเจ็ดเพลงรวดครับ คนลุกนะคนลุกนะวันนี้คือมีแต่งานใหญ่ๆซิงเกิลนี้ออกไปก็ขอให้ปัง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 นะครับผมขอให้ชาวสกลนครรักพวกเราด้วยโตเกียวมิวสิกพร้อมคุณแม่จินตหราพูนลาภด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่านครับ วันนี้เรายกขบวนมาที่พระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะครับ
พระธาตุเชิงชุมค่ะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ คนเออนั่งร่ำหาห้าพันห้าพันคนนะคะอุ้ยแบบหลายค่ะ ว่าอันนี้นู้นลองจากแทนมาก ไอ้นี่ตันก็พูดเตอร์ยุใสสนอ
ครับ
คนแบบใส่เสื้อสีเดียวกันเบอร์บอล
อันนี้รำไปกี่รอบแล้วครับ
สองค่ะ เพลงพระธาตุเชิงชุม
เพลงพระธาตุเชิงชุมสองรอบแล้วนะครับเหลือกี่รอบครับ
นาศิลาหลอบอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีเจ็ดเพลงทั้งหมด
มีเจ็ดเพลงทั้งหมด แล้วก็เหลือช่วงเย็นเราเหลือถ่ายซิงค์อีก
ใช่ค่ะถ่ายซิงอีก
อืมครับผม
พระนาศิลำก้อนหมอ
ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่กันถึงสองทุ่มนะครับ วันนี้
ใช่
สู้ๆนะครับน้องเพลง
ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็พักเบรกนะครับ สวัสดีครับบอส สวัสดีครับ ครับ โทษนะครับจอดรถโซจิได
นักดนตรี
ศิลปินของเรานะครับ
ต้อง standby พร้อมตลอด ให้ไปด้าน ลานกระเบื้องนะครับ
สวัสดีครับน้องเพลง
ลานที่บูชากระเบื้องนะ
อ่าตัว
อุ้ยตื่นเต้นมากอุ้ยคนรัก
อ่า
เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นของกลุ่มสตรี
สวยเวอร์ บอสเบียร์คือคอปเตอร์นะครับ
ห้านาทีห้านาทีหนึ่งน้ำผสม
พักห้านาทีนะครับ
พี่มาลามิน่านะ
เออ
อุ้ย
ยื้อยื้อไหม
ยื้อหวานถึงยื้อก็ยื้อหวาน
ยื้ออยู่บ่ แดดแห้งกระดอแล้ว
คือนู้นนู้นอาจจะใส่เกลือฟอน มันได้ปะล่ะ
ไปดู
น้องบึ้มครับ